วันนี้ณอาคารอเนกประสงค์โบสถ์บ้านฟาร์มสัมพันธกิจหมู่หนึ่งตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์ ไปเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยถุงมือยางผงซักฟอกน้ำยาล้างจานถุงขยะแผ่นใยขัดอเนกประสงค์ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคและน้ำยาล้างจานรวม เก้าร้อยหก ถุงนอกจากนี้ยังมีนม ยู เอช ที พร้อมดื่มจำนวน สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง กล่องโดยมีนายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์ผู้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นผู้แทนรับมอบเพื่อเชิญไปแจกจ่ายให้แก่ผู้ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายในโอกาสนี้ทางคณะได้ลงพื้นที่บ้านเมืองงิมหมู่สี่ตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงราย